อ่ะก็ ฟัง ท่านนายกไปแล้วนะฮะก็อดีตทหารเก่านั่นแหละ
ค่ะ
แต่คราวนี้ย้อนกลับไปฟังพี่ๆทหารเรืออีกสักครั้งนี่นะพี่ๆทหารเรือครับ รายการเรานี่สุดแฟร์เลยนะเอาคำชี้แจงทำไมต้องมีเรือดำน้ำของพี่ๆมาเปิดในรายการวันนี้จะเปิดเป็นครั้งที่สอง
อืม
เจาะไปที่ประเด็นนี้เลย
ตอกย้ำ
ความตอนหนึ่ง พลเรือโทเถลิงศักดิ์ศิริสวัสดิ์เจ้ากรมยุทธการทหารเรือก็พยายามอธิบายนะเรือดำน้ำมีไว้ทำไม ไปฟังอีกทีไหม
อ่ะฟังกันอีกครั้งฟังไปแล้วอย่าเพิ่งเบื่อลองฟังกันอีกรอบเราจะได้จำกันได้นะคะเชิญค่ะ
ปัจจุบันพวกท่านคงทราบดี สหรัฐอเมริกา ได้ดีพลอยกำลังทางเรือ และทางอากาศ เข้าไปในพื้นที่ทะเลจีนใต้มากขึ้นและมากขึ้น ผมอยากจะเรียนให้พวกท่านทราบว่า หากเกิดการปะทะกันในพื้นที่ทะเลจีนใต้ นี่คือเส้นเลือดใหญ่ของประเทศไทย เส้นทางคมนาคม เดินทางเข้าสู่ประเทศไทยและสินค้าเข้าและค้าออกมูลค่า 24 ล้านล้านบาทนั้น จะมีปัญหา ถามว่าหากเกิดการขึ้นแล้ว ใครจะต้องไปคุ้มครองดูแล ไม่มีใครหรอกครับ กองทัพเรือต้องทำถ้าเราไม่มีกำลังที่เข้มแข็ง ไม่มีกำลังที่เพียงพอ ผลประโยชน์ของชาติ 24 ล้านล้านบาทกระทบแน่ครับ นอกจากนี้แล้ว อินเดีย เริ่มเข้ามามีบทบาทในทะเลจีนใต้มากขึ้น อินเดียประกาศว่าถ้าทะเลจีนใต้ถูกปิดถือว่ากระทบกับ เอกราชของอินเดียนี่คืออะไร
เอาละครับ
ผลประโยชน์ชาติ 24 ล้านล้านบาทนะคุณดนัย
ก็ สรุปว่าท่านเจ้ากรมยุทธการทหารเรือท่านบอกว่าสหรัฐกับจีนมีโอกาสจะปะทะกันในทะเลจีนใต้
ค่ะ
ดังนั้นไทยจึงต้องมีเรือดำน้ำเอาไว้คุ้มครองตัวเอง
ใช่
จับหลักนี้ไว้นะฮะนี่คือวิธีคิดของพี่ๆทหารเรือนะความอีกตอนหนึ่งท่านเจ้ากรมยุทธการทหารเรือท่านอธิบายทำไมจึงต้องมีเรือดำน้ำมีไว้ทำไม
จะเกิดอะไรขึ้นอย่างไรอ่ะฟังกันอีกตอนหนึ่งนะคะเชิญค่ะ
อ่ะเชิญฮะ
ในพื้นที่ JDA พื้นที่พัฒนาร่วมไทยมาเลเซีย มูลค่า 300,000 กว่าล้านบาทต่อปี จะสิ้นสุดสัญญากันในปี 2572 คำถามว่า กองทัพเรือ ได้รับเรือดำน้ำปีไหน ลงนามวันนี้ รับปี 70 ครับ การเจรจาต่อรองผลประโยชน์ของชาติ ถ้าไม่มีกำลังที่เข้มแข็ง ท่านคิดดูนะครับว่า อำนาจการต่อรองของเรา จะมีมากหรือน้อยอย่างไร ยกตัวอย่างง่ายๆเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา
เอาละครับประเด็นที่2นะท่านเจ้ากรมยุทธการทหารเรือท่านก็ พยายามที่จะอธิบายว่าเรือดำน้ำมีไว้ทำไม ท่านเจ้ากรมยุทธการทหารเรือท่านบอกว่าประเทศไทยประเทศมาเลเซียมีพื้นที่ทับซ้อนกันในทะเล
ค่ะ
บังเอิญตรงนั้นมันมีแก๊ส
เออแหล่งผลประโยชน์อยู่ตรงนี้แหละใต้ทะเลตรงนั้น
แต่การทูตยุคใหม่
ค่ะ วินวิน
เขาไม่มานั่งเถียงกันเส้นแบ่งเขตแดนอยู่ตรงไหนกันแน่
เขาไม่ทะเลาะ
เขาไม่รบกันด้วยเรื่องเส้น เขตที่แบ่งประเทศ
มานั่งเถียงกันไม่ได้ประโยชน์
เมื่อมีพื้นที่ทับซ้อนและมันมีแก๊สอย่างนั้นเลยร่วมกันพัฒนาร่วมกันลงทุนร่วมกันขุดเอาแก๊สขึ้นมาและแบ่งแก๊สกันดีไหม
ใช้ประโยชน์ ก็ตั้งคณะกรรมการร่วมมาใช้ประโยชน์ร่วมกันหาผลประโยชน์จากตรงนั้น
เขาเรียกว่า JDA Joint Development Area
ใช่ค่ะในส่วนของไทยมาเลนะคะพื้นที่ตรงนั้น
นะครับ ที่ผ่านมาไทยมาเลก็ ตกลงแบ่งปันผลประโยชน์ในพื้นที่ทับซ้อน
ก็ไม่มีปัญหา
ทางทะเลกันในรูปแบบนี้มาโดยตลอด
ใช่ทุกวันนี้เขาก็ไม่ได้มีปัญหาใช้ประโยชน์ร่วมกัน
ใช่ทีนี้ไอ้ข้อตกลง JDA ไทยมาเลเนี่ยมันจะสิ้นสุด 2572 ทีนี้พี่ฐานเรือก็บอกว่านี่ตรรกะของพี่ฐานเรือนะ
ค่ะ อืม
พี่ฐานเรือก็บอกว่า 2570 เราจะรับมอบเรือดำน้ำจากจีน
เรือดำน้ำพอดี อืม
พอดี
พอดี
การที่ปี 72 เรามีเรือดำน้ำประธานโทษการที่ปี 70 เรามีเรือดำน้ำ
ข้อ มีเรือดำน้ำเวลาไปคุย
มันก็จะทำให้เวลาที่เราไปเจรจาต่ออายุต่อข้อตกลงกับทางมาเลเซียเราจะได้ไม่เสียเปรียบ
อืม
แสดงว่ามีเรือดำน้ำเอาไว้ให้มาเลเซียเกรงใจ
อืมจะได้ต่อรองง่ายไง
แสดงว่าในการเจรจาเวลาเจรจาต่ออายุข้อตกลง JDA จะได้ไม่เสียเปรียบ
อืมบอกเขาเรามีเรือดำน้ำแล้วนะอืม
น่าโอเคประมาณนั้นอันนี้ก็คือคำอธิบายของพี่ๆฐานเรือก็ฟังกันก็แล้วกัน
อืม ค่ะ
จะฟังขึ้นไม่ฟังจะฟังไม่ขึ้น
แล้วแต่
จะตกก็แล้วแต่
คิดในใจคิดในใจ
ต้องฟังพี่ฐานเรือไม่ฟังก็ถือว่าไม่แฟร์กับพี่ฐานเรือ
เออ เออ